สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันยามบ่ายๆอีกแล้วนะคะนะคะ น้ำมีมีดสาลิกาของหลวงพ่อลุ่งนะคะนะคะ วัดหนองศรีนวลนครสวรรค์เนาะมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะนะคะ สาลิกาเล็กๆนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับท่านหญิงและท่านชายนะคะพกพาได้เลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสาลิกาเป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านค่ะ น้ำได้มาจากคุณยายเนาะสมัยก่อนท่านรับราชการท่านก็จะพกตลอดนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าหลวงพ่อท่าน มีพุทธคุณนะคะ เรื่อง ปราบพวกผีพายนะคะผีตะเวสีผีเร่ร่อนลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะอันนี้ก็จะฝังตะกรุดสามดอกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะลายเล็กๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็น มีดที่คุณยายนะคะ ท่านใช้สมัยก่อนก็ ท่านรับราชการเนาะท่านเป็นครูนะคะ ทุกท่านเวลาท่านไป เดินทางนะคะ ไปโรงเรียนหรือว่าขับรถไปคนเดียวนะคะ ทุกท่านบางครั้งก็อาจจะ ทำธุระนะคะ บางครั้งก็จะกลับ ค่ำนะคะ ทุกท่านท่านมีมีดนะคะ ทุกท่านนะคะท่านจะเอาพกใส่กระเป๋าหรือเอาไว้หน้ารถท่านตลอดเลยเล่มนี้ก็เป็นมีดสาริกาเช่นกันนะคะ ทุกท่านนะคะ รัดด้วยหวายนะคะนะคะ เป็นรัดด้วยหวายเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นตะกรุดสามดอกเช่นกันนะคะ แต่ก็รอยลงจานนะคะ จานจานตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นหยักๆเนาะเนี่ยค่ะ สันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเสมาเปลวเพลิงเนาะนะคะ โอ้ยมีมดด้วยนะคะ นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หก เก้า สอง แปด เนาะนะคะ แอดไลน์มาก็ได้หรือว่าโทรตรงก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ มาพูดคุยกันเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ทุกท่านเป็นหลวงพ่อลุ่งเช่นกันนะคะ เป็นไซส์ปากกาอ้วนนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดไซส์ปากกานะคะ ทุกท่าน เพราะว่าห้านิ้วนี้ยังเป็นไซส์ปากกาอยู่เนาะนะคะ นี่ค่ะ เป็นด้ามเขาเก้งนะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ แต่ว่าเขายุบตัวเนาะนะคะ เพราะว่ามีอายุ เจ็ดสิบไปแปดสิบปีหรือหรือเก้าสิบปีแล้วก็ไม่รู้นะคะ ทุกท่านผ่านการใช้งานมายาวนานมากๆนะคะนะคะ นี่ค่ะ ดูเหล็กดู ไม้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ดูข้างนะคะ มีความเก่านะคะ เดี๋ยวมีร่องเลือดด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เสมาเปลวเพลิงนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีฝังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะห้าดอกนะคะ ทุกท่านแล้วก็รอยจานด้วยนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับพกพานะคะ หรือเราเอาไว้หน้ารถนะคะ ทุกท่านหรือว่าเราใส่กระเป๋านะคะ เวลาเราไปค้างอ้างแรมไปธุระปะปังที่ไหนเราก็ เอาเข้าไปในห้องด้วยนะคะ บางครั้งจะมีบางเป็นบังกะโลหรือว่าห้องเช่าจะอาจจะมี วิญญาณหรือมีสิ่งที่ไม่ดีนะคะนะคะ แฝงอยู่เนาะเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า บางครั้งเราอาจจะมีลูกเล็กเด็กแดงไปนะคะ ทุกท่านนะคะอาจจะมากวนนะคะ ทุกท่านเราก็อาราธนาศีลนะคะ ทุกท่านนะก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเป็นไซส์ปากกานะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้รัดด้วย ทองฝาบาทนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นทองเหลืองนะคะ ทุกท่านนะคะ เสมาใบโพนะคะร่องเลือดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะกระดูกงูก็สวยร่องเลือดสองร่องเลยนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ กระทัดรัดนะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาหรือว่าเราขับรถเนาะ บางบางคนก็อาจจะ ชอบเดินทางนะคะ เดินทางไปเที่ยวตามที่ต่างๆเนาะนะคะ ไปต่างที่ต่าง แดนนะคะ บางครั้งก็อาจจะมี สิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเรา ดวงตกอาจจะดวงตกหรือปีชงนะคะ ทุกท่านเรา บูชาแล้วฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อท่านไว้นะคะนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาป้องกันภัยเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วยหวายเช่นกัน เป็นมีดชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดชาวบ้านนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านก็อาจจะตรงไม้นี้อาจจะยุบตัวแล้วก็รอยเนาะรอยร้าวนิดนึงนะคะ เพราะว่า อายุเขาก็เยอะแล้วนะคะนะคะ ก็ประมาณแปดสิบปีเนาะดูแล้ว ไม้นี่ขนาดไม้เนื้อแข็งเขายังร้าวแตกเลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้มงคลนะคะ ที่จะเอามาทำด้ามมีดฝักมีดได้เนี่ยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างเก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะฝังตะกรุดแล้วก็รอยจานด้วยนะคะนะคะ เสมาเปลวเพลิง อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกเถาวัลย์เนาะนะคะ เป็น ลายลายดอกไม้เป็นเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเปลวเพลิงเนาะนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะนะคะ พุทธคุณนี้แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เพราะว่า หลวงพ่อลุ่งนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเนาะนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังก็ นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เจ็ดนิ้วกว่านะคะ เฉพาะใบก็สี่นิ้วเนาะนะคะ นี่ค่ะ ก็เรามีรอยแตกรอยร้าวรอยยุบเนาะ เพราะว่า อายุเล่มนี้ก็ประมาณมันคงจะเลยแปดสิบแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ คงจะเลยแปดสิบปีแล้วนะคะนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะฝังตะกรุดสามดอกนะคะ แล้วก็รอยจานรอยรอย ตรงนี้เป็นลายด้วยนะคะทำลายด้วยนะคะรอยจานลงตรงนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านนะคะร่องเลือดนะคะ ก็จะมีลงพระคาถาด้วยตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้